กัมพูชาหลายคนงานเข้าครับ เพราะว่าไม่สามารถล็อกอินใช้งานบัญชี Facebook ของตัวเองได้ เพจชื่อดังอย่าง Armatory Force นะครับได้โพสต์เอาไว้ว่า มีรายงานล่าสุดว่าเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา Facebook เริ่มทยอยปิดบัญชี Face Avatar และเพจพนันออนไลน์ของชาวกัมพูชา รวมถึงเพจ ไอ โอ ที่อวยอุนเซนจำนวนเกือบพันบัญชี ในกัมพูชาคาดสหรัฐกำลังดำเนินการกวาดล้างสแกมเมอร์ในกัมพูชาอย่างจริงจัง นอกจากนี้นะครับยังได้มีการโพสต์เป็นรูปภาพของเพจต่างๆ รวมถึงอินฟลูต่างๆของชาวเขมรเกิดความสับสนนะครับว่าเอ๊ะทำไมพวกฉันถึงไม่สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้ อย่างไรก็ตามครับหากเราไปส่องข้อมูลของชาวเขมรบางคนนั้นก็ได้มีการโพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้หน้า Facebook เหมือนกัน และพวกเขาบอกว่าใหม่อัปเดตใหม่ล่าสุดจาก Facebook นะจ๊ะเนี่ยในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบัญชี Facebook ของชาวเขมรจำนวนมากถูกปิดใช้งาน และการถูกปิดบัญชีนี้ต้องบอกว่าบัญชีเนี่ยไม่มีการละเมิดนโยบาย ดังนั้นใครก็ตามที่ใช้รูปปลอม ชื่อปลอม และไม่มีการ Verify เนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงนะ ที่บัญชีจะถูกปิด ดังนั้นถ้าไม่อยากให้บัญชีถูกปิด จะต้องเปลี่ยน Facebook บัญชีเนี่ยให้กลายเป็นมืออาชีพ หรือใส่ Verify ไอ ดี เข้าไป โดยมีเครื่องหมาย Blue Verify จะได้รับการปกป้องอย่างสูง อย่างไรก็ตามครับหากเราไปส่องความรู้สึกหรือความคิดเห็นของชาวเขมรเพิ่มเติมนะครับก็พบว่ามีบางส่วนเกิดความรู้สึกไม่พอใจครับว่าทำไมเนี่ยถึงมาปิดบัญชีของเขาโดยที่ยังไม่ได้ละเมิดกฎชุมชนอะไรแบบนี้รวมไปถึงบางส่วนนะครับก็คอมเมนต์ประมาณว่า don't Facebook to me หรือบางส่วนก็ออกแนวโพสต์โอดครวญนะครับว่าเอ๊ะฉันแค่ไม่ได้อยากเอารูปตัวเองขึ้นเนี่ยทำไมถึงต้องมาปิดการใช้งานบัญชีของฉันด้วย นอกจากนี้นะครับก็ต้องบอกว่าบางส่วนก็บอกว่าเฮ้ยบัญชีของฉันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มสแกมเมอร์เลยนะแต่ก็โดนไปด้วยมันหมายความว่ายังไงเอาง่ายๆครับบางส่วนตอนนี้ของชาวเขมรเกิดความรู้สึกไม่พอใจที่บัญชี Facebook ของเขาถูกปิดในขณะเดียวกันครับสื่อต่างประเทศก็ได้มีการรายงานเอาไว้นะครับว่าอ๋อการที่เขาปิดบัญชีกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นเพราะเขาต้องการปราบกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชายังไงล่ะเพราะมีบางส่วนของผู้ใช้งานบัญชี Facebook ในเขมรเนี่ยพวกเขานั้นได้ใช้ Facebook ในการหลอกลวงและฉ้อโกงออนไลน์รวมถึงโปรโมทเว็บพนันอย่างฉ่ำยังไงล่ะก็นี่แหละฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เองเนี่ยชาวเขมรที่ออกมาโวยวายออกมาวีนเนี่ยจะรู้คำตอบหรือยังนะว่าบัญชีของพวกเขาโดนปิดเพราะอะไรอันนี้ก็ต้องมาติดตามรับฟังกันต่อแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยเอาเป็นว่าหากชอบการเรียบเรียงและเล่าเรื่องของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ